สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามันนี้ก็มาตามในทางชุดเลขร่วมน้อยพอลลี่เนาะแล้วก็เลขชุดเจาะนะครับเมื่อวานก็มีผลงานเขาไล่อยู่เนาะพอลลี่วันเนี่ย
ครับ แม่นครับ
เอามาโชว์พี่น้องเบิ่งในพอลลี่ว่าตัวใดเขาเนี่ยนะครับสำหรับเลขชุด <coughs> รวมน้อยนะครับ หวังผลในสมือเนาะวันนี้ก็ตรงกับเลข
เล่า
รับพัฒนาได้หมดนะครับ
นี่ตรงกับเลขเล่าพัฒนาเนาะ
อืมสามารถซื้อได้พร้อมในชุดร่วมน้อยเนาะ เดี๋ยวพอลี่เห็นแล้วแล้วไว้ใส่เดี๋ยวพอลี่หายข้าวกันอ่านะครับมันจะได้เขาเนี่ยเอาโชว์เลยครับพอลี่
เลขเบิ้ลก็มาแล้วครับวันนี้เลขเบิ้ลก็ได้เบิ้ลนำ
โอ้เบิ่นเขากันเนาะ
ครับ
ก็สิมีซีหนึ่งนะครับสองศูนย์ศูนย์หกแล้วก็ซีซีนะพอลี่เนาะ
ครับ
เขาประมาณสี่จุดนะครับสำหรับเด็กอ่าชุดร่วมพอลี่นะครับวันนี้มีลาวพัฒนาเบิ่งไปนำกันว่าลาวพัฒนาจะมีตัวใดที่น่าสนใจน่าเล่น
ครับ
ในมื้อนี้เนาะพอลี่
ครับครับ เอาเสียงหายไปไสหมดเนาะคือบ่ได้ไปร้องเพลงรับจ้างทางไหนเนาะ
นอนดึกนั่นล่ะ
นอนเด็กเลยอ่าโอ้ยเจสิแล้วจะได้อันพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืนไว้นอน
แม่นครับ
เออสำหรับการเฮ็ดแนวทางของเราเนาะ
เป็นของไอ้
ชุดร่วมเออชุดเจาะ
ลาวสตาร์ครับชุดเจาะครับ
เจาะ ชุดเจาะเด่นเขาเด่นนะครับ เขาเด่นหาเนาะชุดเฉพาะกิจเขาเด่นหนึ่งนะครับ อืมอ่ะลงเลยครับพอลี่มานี้มาเบิ่งชุด ยอดนิยมพอลี่เนาะว่ามีตัวใดใกล้เคียงหรือเขาบ้างครับ
ครับ
ก็สิมีเด่นศูนย์เขาเด้อนะครับสำหรับชุดพิเศษ ส่วนเอ่อ VIP นี่ผมรีจับอะไรเนาะมีเก้าสามเนาะ
ครับผม
อ่าก็เสียดายเด้อนะครับ อืมเก้าสามนะครับอ่ะต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งชุดวันที่แปดกันครับ
อืมวันที่แปดผมเรียกเห็นแล้วเนาะ
ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ตรงกับมือรับพนานะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องผู้ใดเคยติดตามประจำก็สิรู้ว่าชุดร่วมในเฮาเนี่ยให้ไปซื้อลาวพัฒนาได้
ผู้ใดติดตามประจำกระจอบมือวันอันนี้ละมือวันที่แปดของอัน
วันนี้พอลี่ยัน
เกี่ยวกับลาวพัฒนานำ
พอลี่ยันเอ่อพี่น้อง FC ซื้อลาวบ่เป็นก็เลยเฮ็ดคัดเป็นลาวพิเศษให้เลย
ครับ
ลาวสี่ตัวเนาะ
เพราะว่า FC เสียโอกาสมาหลายเกินไปโพ้นนะก็เลยว่าเอาเอาซี่ตัวนี่ไปให้
ว่าคัดให้เลย
ให้ตัดให้ไปเลยให้เพิ่นไปเลย
เป็นลาวสี่ตัวไปเลยเนาะ
ครับพอตัดให้ปุ๊บมันก็เข้ามาแล้วหางวดแล้วครับซ้อนอยู่งวดที่หกแล้วมั้ง
ครับเอาเบิ่งห้าน้อยได้ลาวพร้อมนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไปตุ้ยนะครับ มีหยังเนี่ย
อ่านมันก็คุณตุ๋ย
จุดร่วมเล่าสตาร์เฉพาะกิจกาชาดหาสองสามศูนย์จับคู่หาสามสองศูนย์หาศูนย์สองสามพิเศษปกติวีไอพีหนึ่งหกแปดหาจับคู่แปดหนึ่งหาหกหกแปดหาหนึ่งเบิ้ลสองสองแปดแปดเด้อค่ะ
เอานะครับมันเป็นชุดร่วมเนาะ
ค่ะ
ชุดรวมซื้อดีๆ ได้ทั้งฮานอยได้ทั้ง
ลาวจ้ะ
ลาวพัฒนาเนาะนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเขาอาจจะเอาชุดบนชุดนี้เนาะพอดีเนาะไปจับชุดเหล้าพัฒนาเนาะ
ครับครับอันเดียวกันเลยทำเบิ่งใส่กัน
เอออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแค่พอดีแยกไปต่างหากให้เป็นเหล้าพัฒนาเนาะ
ครับ
เพราะว่าร่วมมันก็เลยบ่สามารถจอได้ว่าตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ
แค่ว่าเขาต้องตัดเอาเองในหกตัว
แม่น
ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าพอลี่คัดพิเศษในมาแล้วเนี่ยมีหาสามสองศูนย์หาศูนย์แล้วก็สองสามเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะเอาลงแล้วครับพอลี่เอามาเดี๋ยวมาเบิ่งชุดอ่าร่วมหรือชุดเจาะ
ลาวสตาร์ชุดเจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจ
ครับผม
ไอกาชาดครับ
โอ้เสียงเนาะตาบดีคือกันได้อข่อยก็ได้
อือ
<laughs> เสียงอะไรฮะนะครับ
บ่บ่เห็นแถวใต้ยกขึ้นอีกจักหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ มันบ่
มัน
ลม
กระดาษมันบ่แข็ง
มันสะท้อนดอกว่าตาบ่ข่อยซื่อมันบ่ได้เกี่ยวกับนั่นดอก
นี่
เกี่ยวกับตาบ่ข่อย
มันเหลี่ยมแหม
เออเหลี่ยมตาเดี๋ยวทางเดินแดดแห้งนะ
อ้าว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาลุยอ่านให้ฟังเด้อนะครับมีตัวใดแน่เนาะก็สิมีลาสตาร์485เด่นหานะครับ6455 68 84เนาะนะครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวก็ไม่เจอเนาะเอาพอดีอ่ะนะครับ ก็มีลาวสตาร์ไหมเนาะ485เด่นหานะครับจับ64 55แล้วก็ 6884นะครับ
ค่ะ
ส่วนชุดเฉพาะกิจนะครับจับให้เก้าเจ็ดห้าเด่นนะเด่นสองจับเจ็ดสองสองหนึ่งห้าสองราคาหาหนึ่งส่วนกาชาติเก้าแปดหนึ่งเด่นแปดนะครับ จับให้เก้าแปดหนึ่งแปดแปดสองราคาเก้าเก้านะครับ เอาชัดๆเจ็ดหนึ่งได้นะครับ อืม
อย่าลืมเบิ่งตัวน้อยๆแดงๆนะครับเด้อ
อ่า น้อยแดงตัดซื้อเองหน่อยเนาะพอดีเนาะ
ครับจับเองครับ
อืมอ่าตามนี้เลยนะครับเอามาเบิ่งชุดยอดนิยมพอดีครับเอาไม่ตุ้ยอ่านเลยครับผม ซอยกันเหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาอีหลี
อะไรกันเหลี่ยมตาไว้เห็นเหมือนกัน อ่ะไม่ตื่นลองดูตาผู้เฒ่าเห็นดีแล้วตาคนหนุ่มวะ
เลขของพญาลีคือเลขออกว่าแม่นเลขเข้าครับ
พิเศษเจ็ดสองแปดจับคู่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สองห้าสองเจ็ดเด่นแปดปกติศูนย์สองเจ็ดจับคู่สองเก้าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เด่นเจ็ด VIP หกหกสามเด่นศูนย์จับคู่หกเก้าศูนย์ห้าสามศูนย์หกห้าแค่นี้เด้อค่ะ
ครับผมเนาะถือว่าสุดยอดนะสำหรับแนวทางของฟอรี่นะครับ
ค่ะ
มีเทึงชุดร่วมชุดเจาะนะครับ แต่ว่าชุดที่ไว้ใจได้สุดช่วงนี้ก็เป็นชุดร่วมเนาะฟอรี่เนาะ
จุดร่วมเขาดีเนาะ
อืมถือว่าเขาดีอีหลีช่วงนี้ผลงานเด่นเนาะครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ต้องตาต้องใจช่วงนี้ FC ก็จอบตัวไหนเอาได้พอลี่จะปล่อยเหล้าซีตัวเนาะอืมก็ปล่อยไปแล้วเนาะเมื่อกี้ไม่ตุ้ยปล่อยไป
บ่ทันลงอยู่บ่เดี๋ยว
ไม่ตุ้ยแค่ยากเนาะนะครับว่าเป็น
ค่ายากอยู่ เดี๋ยวถ่ายนี่แล้วก็สิลง
เออเบิ่งหมอรวยถาก่อนก็ได้นะครับ
ของมีตือนี่เพิ่นเพิ่นเก่งในไลฟ์สดเด้
อ่าเดี๋ยวจะไล่จะหน่อยเนาะ
โอ้ เก่งแบบใดล่ะ
เพิ่นกำลังไลฟ์สดเป็นกำลังมัน
เพราะว่าครับเส้นแล้วว่าเอานะครับ พอดีพี่น้องมายำอาจจะมีเสียงแสกสอดจังหน่อยเนาะ พี่น้องมากินข้าวดำนะครับอืม
ถ่ายแบบพื้นบ้านเนาะ
แต่แบบพื้นบ้านนะครับเออผู้ใดมักพระแท้พระดีเนาะเดี๋ยวคอยโฆษณาให้เพิ่น เป็นเป็นเป็นแนวเป็นลูกหลานฮอลลี่วะ
ครับ
นะครับเป็นก็เห็นเกี่ยวกับเพจขายพระเนาะเกี่ยวกับพระแท้พระนั่นเพิ่นนี่แหละนะครับ
ผู้ใดสนใจว่าติ
ใครสนใจเนาะเออติดต่อมาได้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับพระทองคำก็มีเพิ่นว่า
โฆษณาขาย
โอ้ยพอข่าว่าไกลกันไว้มันสิซอยตะกันเลยเอานะครับ ตามต่อเอาโชว์พอลี่ชุดร่วมครับผมเอาไปตุ้ยซอยเด้อ
ชุดร่วมมีลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดหาสองสามศูนย์จับคู่หาสามสองศูนย์หาศูนย์สองสามพิเศษปกติ VIP หนึ่งหกแปดหาจับคู่แปดหนึ่งหาหกหกแปดหาหนึ่งเด่นไปเบิ้ลสองสองแปดแปดด้วยค่ะ
โอ้มังบังเบิ้ลเนี่ยล่ะ <laughs> บ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ทุ่งรุ่นหลายเนาะ
ฮะน่ะเฮ้ย
อ้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยเออถือคิงแล้ววันนี่เลขตัวเดียวหางเดียวเนี่ยมักอยู่สิบเอ็ดตัวเดียวเด้อนะครับฝากไว้นะนะครับสำหรับแม่เรา
น่ะ
ย่างผ่าน
ยางกายมากก็บอกนี่แหละคนที่มีโชคยางซื้อคนก็บอกเลขเนาะ
เบิ่นอย่าลืมเด้อสิบเอ็ดกันมาบ้าง
เออ กับสนาสนเนี่ยไก่กันเนี่ยพี่น้องเดียวกันเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับสองสองนะนะนะครับ
นี่ล่ะก็ว่าแนวถือกันปานเลข11
เอออ่านะครับเอาชมทีหนึ่งได้อนะครับสิบริอ่านแล้วนะครับ ตาพอดี เสียงแง่งตาครับเนาะอ้าวนะครับ มักตัวใด
แค่ไว้จะเบิ่งตัวน้อยๆแดงๆนะครับ มีโอกาสสามตัวครับ
อืมอ่าครับผมเอาลงนะครับพอเลยเอาชุด
สามสามตัวนี่มันเขาก็หลุดมือขึ้นฮะนี่
เออเนาะปกติเขาดีเลยได้พักหลังเนี่ย
สามตัวแตกนี่
สามตัวเนี่ยเขาดีดีแต่จับอะไรสิเนาะ
แมน
อ้าวเมื่อไรไปจับที่พี่น้องแตกเนาะพอดีเนาะเอาใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยวจับแตกจะมือละนะครับมันเคยแตกอยู่ประจำอยู่เอานะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ ชุดพิเศษเนาะนะครับ
ค่ะ
แคปไว้นะครับเบื้องตัวแดงหน่อยเด้อนะครับจับเอานะครับ อาจมีชิดสามตัวแตกนะครับ อาจจะโชคมันนักไก่ยกช่องหรือเก่าเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่าอย่าลืมชุดร่วมนะครับไปซื้อรับสนามมาแรกน้ำนะครับโชคโชคมันมันๆขอบคุณพอลี่หลายนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อยซี่โชคโชคมันมันๆกัน
ค่ะ ค่ะ
คร
สุขสุขคนัสวัสดี
ค่ะ
บผมทุกคนทุกหมานครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ